สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับเสี่ยวเอ้ออนิเมะภาค5ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม แก้ปัญหาเหงือกอักเสบมีกลิ่นปาก ลองใช้ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มนะครับ ผสมสมุนไพร6ชนิด ปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่น ไม่ลองไม่รู้ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ หลังจากถังซานเข้าไปในห้อง เจ้าหญิงนกยูงโบกมือขึ้น ประตูขนาดใหญ่2บานก็ปิดตัวลง บนแท่งสูงที่อยู่ตรงหน้า เหม่ยกวนจื่อยืนอยู่ที่นั่น แต่งกายด้วยเสื้อผ้าเต็มรูปแบบ สวมชุดยาวสีขาวเงิน และมงกุฎสีขาวเงิน ใบหน้าที่สวยงามของนางช่างแพรวพราวเหลือเกิน มีริมฝีปากสีแดงเล็กน้อย และมีแสงเปล่งประกายนับไม่ถ้วนในแววตา บนคอที่เรียวยาว สวมสร้อยคออธิษฐาน นอกนั้นก็ไม่มีเครื่องประดับอื่นใด ถังซานยืนนิ่ง ทุกอย่างของร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ ผิวสีน้ำเงินค่อยๆจางลง และหนามแหลมทั้ง8ก็หายไป แต่ชุดสีขาวบริสุทธิ์ที่สวมใส่ไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในเวลานี้เขาไม่ใช่จินเหมียวหลินอีกต่อไป แต่เป็นถังซาน ถังซานที่เป็นของเหมยกวนจือเท่านั้น เมื่อทั้งคู่มองดูซึ่งกันและกัน เหมยกวนจือก็รู้สึกประหลาดใจ แล้วมีน้ำตาไหลออกมาจากดวงตา จนไม่อาจควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อีกต่อไป จากนั้นพุ่งตัวลงมาจากแท่งสูงเข้ามาหาถังซาน น้ำตาที่ไหลออกมาได้ชโลมหัวใจของนาง ในตอนนี้แค่ต้องการสวมกอดถังซาน เติมเต็มทุกอย่างด้วยความอบอุ่น ทางด้านถังซานเมื่อเห็นเหมยกวนจือ ก็ไม่อาจควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อีกต่อไป ความรักของพวกเขาผ่านการทำงานหนักมาตลอดในชาตินี้ ณ เวลานี้ก็รู้สึกเพียงว่าทุกอย่างคุ้มค่า ทุกสิ่งที่เขาพยายามลงไปไม่ได้สูญเปล่า ในที่สุดก็กลับมาอยู่ด้วยกันได้อย่างแท้จริง ถังซานเดินเข้าไปหาเหมยกวนจืออย่างรวดเร็ว ดวงตาพร่ามัวจากน้ำตา ทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าและฉากโดยรอบก็จางหายไป มีเพียงร่างของนางเท่านั้นที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อร่างทั้งสองซ้อนทับกัน หัวใจของทั้งคู่ก็แนบชิดติดกันแล้ว พวกเขากอดกันแน่นมาก และน้ำตาของถังซานก็ไหลออกมามากขึ้น ทั้งคู่กอดกันแน่น การกอดกันในครั้งนี้แตกต่างจากก่อนหน้านี้ ที่แทบจะหลอมรวมเข้าด้วยกัน เหมยกวนจือลูบหลังถังซานเบาๆ ดวงตาของนางอ่อนโยนราวกับสายน้ำ นางก็สัมผัสได้ถึงอุณหภูมิของผู้ชายคนนี้อย่างลึกซึ้ง และสัมผัสถึงความรักที่จริงใจที่เขามีต่อนางอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่มายังโลกนี้เพื่อมาตามหาข้า เหม่ยกงจื่อพูดเบาๆ ถังซานกอดแน่นขึ้น กลัวว่านี่จะเป็นเพียงแค่ความฝัน ทั้งคู่กอดกันแบบนี้อยู่นาน จากนั้นอารมณ์ก็ค่อยสงบลงทีละน้อย ถังซานค่อยๆคลายแขนออก มองดูเหม่ยกงจื่อจากระยะใกล้ด้วยสายตาที่เร่าร้อน ใบหน้าที่สวยงามของเหม่ยกงจื่อแดงก่ำเล็กน้อย แต่นางก็ไม่ได้หลบสายตามองมาที่เขาเช่นกัน ใบหน้าของถังซานเผยให้เห็นอารมณ์แปลกๆ จากนั้นปล่อยมือออกแล้วก้าวถอยหลังสองก้าวก่อนจะคุกเข่าข้างหนึ่งลงกับพื้นพร้อมพูดว่าที่รักเจ้าจะแต่งงานกับข้าไหม เขามาที่นี่เพื่อสู่ขอมั่นหมายและจะแต่งงานกันอีกครั้ง เหม่ยกงจื่อมองมาที่ถังซานทันใดนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าก่อนจะตอบว่าข้ายินดี หัวใจของถังซานสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในตอนนี้ แล้วจับมือซ้ายของเหม่ยกงจื่อขึ้นมาอย่างระมัดระวัง เขาลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ มิ้มริมฝีปากแน่น แต่ใบหน้าไม่มีความเศร้าอีกต่อไป ดวงตาเป็นประกาย แม้ว่าในตอนนี้จะยังคงมีน้ำตาที่ใสสะอาดอยู่เหมือนแก้มก็ตาม แหวนมั่นของข้าล่ะ เหม่ยกงจือถามอย่างโกรธเคือง ข้าเตรียมพร้อมไว้แล้ว ถังซานยิ้มเล็กน้อยในขณะที่พูด จากนั้นยื่นมือขวาออกมา ทันใดนั้นก็มีแสงแปลกๆปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา เป็นหอคอยแห่งเวลาและอวกาศ เหม่ยกงจือแม้จะเคยเห็นหอคอยแห่งเวลาและอวกาศมาก่อน แต่ก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึง วินาทีต่อมาก็มองเห็นว่า หอคอยแห่งเวลาและอวกาศเริ่มหมุนอย่างรวดเร็วราวกับคริสตัล มันใสเหมือนคริสตัลแล้วกลายเป็นแหวนแห่งเวลาและอวกาศ นี่คือเหม่ยกงจือถามด้วยความประหลาดใจ แน่นอนนางก็รู้ดีว่าหอคอยแห่งเวลาและอวกาศมีความสำคัญต่อถังซานเพียงใด และยังเกี่ยวข้องกับความสามารถทางสายเลือดสองสายของเขา ถังซานหยิบแหวนขึ้นมา แล้วสวมใส่ที่นิ้วนางข้างซ้ายของเหมยกงจือ จากนั้นก้มศีรษะลง ชายหน้าผากของเขาแนบกับหน้าผากของนาง พร้อมพูดว่า จากนี้ไป เจ้าและข้าจะมีชีวิตอยู่ด้วยกันไปตลอด อยู่ด้วยกันนิรันดร์และเป็นหนึ่งเดียวกัน หลังจากพูดจบมีรัศมีแสงอันอ่อนนุ่มผลิบานออกมาจากแหวนแห่งเวลาและอวกาศ แล้วปกคลุมร่างกายของพวกเขา ในขณะเดียวกัน แสงก็ถูกรวมเข้ากับร่างกายของพวกเขาไปพร้อมๆกัน แหวนแห่งเวลาบนนิ้วของเหมยกวนจือเป็นภาพลวงตาอยู่คู่หนึ่งแต่วินาทีต่อมาก็มีแหวนอีกวงถูกแยกออกมาแล้วมาสวมที่นิ้วนางข้างซ้ายของถังซาน แม้ว่าแหวนทั้งสองวงจะแยกออกจากกันอย่างชัดเจนแต่ดูเหมือนจะเชื่อมต่อถึงกัน มีความรู้สึกที่พิเศษเข้ามาในจิตใจของเหมยกวนจือจนรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามีพลังแห่งเวลาอยู่ในทะเลจิตวิญญาณของนาง นี่คือการแบ่งปันอาวุธและผูกพันกันตลอดไป ถังซานยกมือขวาขึ้นแล้วลูบแก้มที่ขาวสะอาดของเหมยกวนจือเบาๆแล้วนิ้วของเขาก็เลื่อนลงมาที่สร้อยคออธิษฐานเตรียมเชื่อมต่อชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกัน ในชั่วพริบตาต่อมาจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ถูกกระตุ้นมีแสงสีทองและเงามาปรากฏขึ้นอยู่ทางด้านหลังของถังซานและมีฉากแปลกๆก็ปรากฏขึ้นเช่นกัน ด้วยการหล่อเลี้ยงจากจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์สร้อยคออธิษฐานก็ระเบิดเป็นประกายแสงสีทองอลามจากนั้นมีพลังที่พิเศษแพร่กระจายออกมาแล้วปกคลุมพวกเขาทั้งสองคน เหมยกงจือเงยหน้าขึ้นมองถังซานมีแสงสีแดงกระพริบอยู่ระหว่างคิ้วของนางทันใดนั้นดาบศักดิ์สิทธิ์อาซูราก็มาปรากฏขึ้นอยู่ทางด้านหลังของนางพร้อมกับมีวงกลมสีทองขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นอยู่ใต้ฝ่าเท้าของพวกเขา พลังของอาวุธได้ปรากฏขึ้นและรัศมีแสงแปลกๆทำให้พวกเขาดูเหมือนจะได้เดินทางผ่านเวลาและสถานที่นับไม่ถ้วนในท้ายที่สุดสร้อยคออธิษฐานก็มีลำแสงสีทองพุ่งออกมาแล้วห่อหุ้มทั้งสองคนเข้าด้วยกัน ในตอนนี้จิตวิญญาณดูเหมือนว่าจะถูกรวมเข้าด้วยกันและความรู้สึกที่ชัดเจนก็ปรากฏขึ้นราวกับว่าพวกเขาไม่อาจแยกจากกันได้อีกต่อไป รวมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างสมบูรณ์ เราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดภายใต้การอธิษฐานพวกเขาพูดพ้องออกมาพร้อมกันในเวลาต่อมาแสงสีทองเจิดจ้าส่องสว่างไปทั่วห้องโถงอย่างสว่างไสวเป็นอย่างยิ่งมีระลอกคลื่นสีทองอร่ามผิวสวายในอากาศนั่นคือความผ่องใสของแสงสีทองเจิดจ้าเป็นการเชื่อมต่อของการอธิษฐานสองชีวิตผูกพันเป็นหนึ่งเดียว จากนี้ไปจะไม่พลาดจากกันอีกจะมีชีวิตอยู่และตายไปด้วยกัน เมื่อมองมาที่ถังซานที่อยู่ตรงหน้าเหมยกงจือดูเหมือนจะมีบางอย่างปรากฏขึ้นอยู่ภายในใจ และมีภาพบางอย่างแวบเข้ามาภายในหัวอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะเป็นเพียงเศษเสี้ยวแต่ดูเหมือนว่าร่างของเขาจะชัดเจนขึ้นภายในใจของนาง ถ้าสามีเป็นแบบนี้ยังจะขออะไรได้อีกแล้วพูดเบาๆว่าเจ้าจูบคู่หมั้นของตัวเองได้แล้ว ถังซานลูบใบหน้าที่บอบบางของนางอย่างลึกล้ำแล้วก้มลงมาจูบนี่คือความรักที่ไม่สิ้นสุดที่ด้านนอกบรรยากาศของเมืองคลีไม่เคยคึกคักเท่ากับในตอนนี้มาก่อนการเฉลิมฉลองจัดขึ้น3วันติดต่อกันจนดูเหมือนว่าที่นี่กลายเป็นทะเลแห่งความสุข มีการแสดงความยินดีนับไม่ถ้วนที่ส่งมาจากเผ่าพันธุ์ต่างๆมาที่คฤหาสน์เจ้าเมืองคลี นอกจากนี้เหมยกวนจื่อยังได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าหลังจากนี้อีกไม่นานนางกับถังซานจะไปที่ราชสำนักเพื่อแต่งงานกันอย่างเป็นทางการกลายเป็นภรรยาของเขา จากนั้นจึงค่อยฝ่าฟันสู่การเป็นจักรพรรดิ ในช่วงเวลากลางคืนมีโต๊ะจัดเลี้ยงเพียงโต๊ะเดียวในคฤหาสน์เจ้าเมืองโดยผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่เป็นมนุษย์ได้แก่ถังซานเหมยกวนจือเสี่ยวเหอเจ้าหญิงนกยุงซูชินและก็มีจางเข้าซวนซึ่งเป็นอาจารย์ของถังซาน นอกจากนี้ยังมีเหล่าเพื่อนๆอย่างศิษย์พี่ใหญ่อูปินจี้ตู้ไปกูหลี่และเฉินจือเฉิง ด้วยความช่วยเหลือของถังซานความแข็งแกร่งของเหล่าเพื่อนๆต่างพัฒนาขึ้นยกเว้นตู้ไป ส่วนอีก3คนก็ได้มาถึงระดับ10แล้ว หลังจากที่อูปินจี้ได้รับบัลลังก์น้ำแข็งที่ถังซานมอบให้ ฐานการฝึกฝนของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วสายเลือดได้รับการปรับปรุงเป็นอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามยังต้องใช้เวลาพอสมควรในการเข้าสู่ระดับ11ในเวลานี้ถังซานได้พบหน้าแต่ละคนในตอนนั้นเมื่ออูปินจี้และคนอื่นที่รู้ว่าเหมยกวนจือจะมั่นกับจินเมียวลินผู้นำเผ่าต้นไม้ทองพวกเขาทั้งหมดต่างตกใจเป็นอย่างมาก แม้แต่วันนี้ที่มาที่งานเลี้ยงหัวใจก็เต็มไปด้วยความขุ่นเคือง พอไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของจินเมียวลินมาก่อนจนกระทั่งเมื่อได้เห็นถังซานเปลี่ยนจากผิวสีน้ำเงินกลับคืนสู่รูปลักษณ์ดั้งเดิมในแบบที่คุ้นเคยแต่พวกเขาก็ยังรู้สึกเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก ในอดีตถังซานเคยเป็นศิษย์ที่อายุน้อยที่สุดที่เข้าสู่โรงเรียนไททอนแต่มาตอนนี้ก็ได้กลายเป็นว่าที่จักรพรรดิที่สามารถสังหารจักรพรรดิได้ นอกจากนี้ภายใต้การนำของเขาในที่สุดมนุษย์ก็มีโอกาสกลับมายิ่งใหญ่ หลังจากดื่มไป3จอกถังซานยิ้มและพูดว่าเสี่ยวเหมยกับข้าจะไปที่ราชสำนักอีกในไม่ช้าเพื่อจัดงานแต่งอยู่ที่นั่นหลังจากแต่งงานพวกเราจะเริ่มเก็บตัวฝึกฝนเพื่อฝ่าฟันสู่การเป็นจักรพรรดิอย่างเป็นทางการมีเพียงเป็นจักรพรรดิเท่านั้นถึงจะปกป้องเผ่าพันธุ์ของพวกเราได้อย่างแท้จริง เมื่อเขากล่าวว่าเผ่าพันธุ์ของตัวเองโดยธรรมชาติย่อมหมายถึงมนุษย์ เสี่ยวเหอพยักหน้าเล็กน้อยแล้วเอ่ยว่าทุกอย่างพร้อมแล้วแค่รอโอกาสแต่เจ้าจะไม่รอให้เป็นจักรพรรดิก่อนแล้วค่อยอพยพอย่างนั้นหรือ ถังซานส่ายหัวและพูดว่า ไม่ หลังจากที่เราแต่งงานกัน เสี่ยวเหมยกับข้าจะเก็บตัวฝึกฝน บรรดาจักรพรรดิในราชสำนัก มีคนจำนวนไม่น้อยที่สนับสนุน ก่อนที่เราจะเป็นจักรพรรดิหรือล้มเหลวในการเป็นจักรพรรดิ แม้แต่จักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็ไม่แสดงท่าทางไม่พอใจ อย่าลืมว่าเราเพิ่งสังหารจักรพรรดิ พวกเขาต้องพิจารณาให้มาก หลังจากที่กลายเป็นจักรพรรดิแล้ว ทุกอย่างก็จะจบลงโดยธรรมชาติ เมื่อถึงเวลานั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มนุษย์จะเติบโตต่อไป จางเฮาซวนกล่าวด้วยความเป็นกังวลว่า ถังซานมันเสี่ยงเกินไป เจ้ามาถึงระดับนี้ได้ ก็นับว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีมาก ขอเพียงพวกเจ้าทั้งคู่เป็นจักรพรรดิย่อมสามารถปกป้องมนุษย์ได้ ก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเติบโตของมนุษย์ รูปแบบเส้นทางในการฝึกฝนมี2วิธี ที่ถังซานมอบให้กับมนุษย์ 1คือการควบคุมธาตุที่ตอนนี้เริ่มดีมากขึ้นเรื่อยๆ และวิธีที่2คือหนังสือกฎหมายที่พระเจ้าประทาน เป็นไปได้ว่าในอนาคตจะเป็นเส้นทางในการฝึกฝนที่ดีมาก ตามใดที่มีเวลามากพอ มนุษย์ก็จะมีโอกาสมากขึ้นโดยธรรมชาติ ถังซานส่ายหัวเบาๆ และพูดว่าอาจารย์ท่านไม่ต้องเป็นกังวล ข้ามีแผนการของตัวเอง หลังจากถังซานกับเหมยกงจือกลายเป็นจักรพรรดิจะต้องเผชิญกับการปฏิเสธครั้งใหญ่จากโลกนี้ทั้งหมด เมื่อถึงตอนนั้น พวกเขาต้องออกไปจากโลกฟ้าหลังโดยเร็วที่สุด ไม่เช่นนั้น ไม่เพียงโลกนี้จะปฏิเสธ แต่การดำรงอยู่ของเขาจะทำให้โลกนี้ถูกทำลาย ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาไม่ใช่คนจากโลกนี้ และยังมีญาติสนิทมิตรสหายอีกมากมาย ที่รอการกลับมาของพวกเขา ดังนั้นถังซานต้องจัดการให้แล้วเสร็จ เพราะเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ในโลกนี้ไปตลอด จางเฮาส่วนยกแก้วขึ้นมา และกล่าวว่า ไม่ว่าเจ้าจะพูดอะไร สิ่งที่เจ้าทำเพื่อมนุษย์มาตลอดหลายปี ล้วนอยู่ในสายตาของทุกคน เจ้าคือแสงสว่างที่แท้จริงของการไถ่ถอนมนุษย์ และนำพามนุษยชาติไปสู่อนาคตได้อย่างแท้จริง ไม่ให้คนของเราต้องตกเป็นทาสอีกต่อไป ถังซานยกแก้วขึ้นมาชน และพูดอย่างจริงจังว่า สำหรับการพัฒนาในอนาคตของมนุษย์ ข้าเป็นเพียงผู้ชี้นำทางเท่านั้น มนุษย์จะเป็นผู้กำหนดชะตากรรม และอนาคตของตัวเองอย่างแท้จริง ด้วยความพยายามจากรุ่นสู่รุ่นเท่านั้น ถึงจะกลายเป็นคนสำคัญบนโลกนี้ ด้วยสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ เรียกได้ว่าเป็นพรสวรรค์ที่ดีที่สุด หลังจากนี้ก็รอเพียงแค่เวลาว่าจะนานแค่ไหน เสี่ยวเหอยกแก้วขึ้นมาชน และกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า ดื่มเพื่ออนาคตของมนุษยชาติ ตอนนี้เขาก็เป็นมนุษย์แล้วจริงๆ ทุกคนยกแก้วขึ้นมาดื่มด้วยกัน หลังจากงานเลี้ยงของวันนี้ได้จบลง พวกเขาก็เปิดโอกาสให้คู่หมั้นทั้งสองคนได้มีโอกาสอยู่ด้วยกัน เหม่ยกงจือจับมือถังซานและพูดเบาๆว่าถ้าเจ้าเหนื่อยก็ไปพักก่อน เจ้ากำศึกหนักมาตลอดในช่วงที่ผ่านมา ถังซานส่ายหัวพร้อมตอบว่าข้าไม่เหนื่อย ขอแค่ได้อยู่เคียงข้างเจ้า ข้าก็ไม่เป็นไร เหม่ยกงจือก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราจุดจุดจุดขณะที่กำลังพูดก็ก้มหน้าลงด้วยใบหน้าที่แดงก่ำพวกเขามั่นหมายกันอย่างเป็นทางการแล้ว การรักษาท่าทางจึงลดน้อยลง ถังซานยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าออกไปเดินเล่นกันเถอะฮะเหม่ยกงจืออุทานออกมาอยู่ครู่หนึ่ง แต่วินาทีต่อมาร่างกายที่บอบบางของนางก็ถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีเงิน เมื่อมาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งก็มาอยู่ที่ด้านนอกคฤหาสน์และมีแสงที่พร่ามัวปกคลุมพวกเขา แม้แต่คนที่เดินผ่านไปมาก็มองไม่เห็น นี่คือความสามารถของดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ ถังซานจับมือเหมยกวนจือเดินช้าๆไปตามลานจัตุรัสกลางเมืองเคอรี ดวงจันทร์ส่องสว่างและมีดวงดาวริบระยับ อากาศในช่วงกลางคืนค่อนข้างเย็น แต่ไม่มีผลต่อความคึกคักภายในเมือง ทางคู่เดินจับมือกัน เพียงไม่นานก็มาถึงยังสถานที่ที่คุ้นเคย เมื่อมองมาที่อาคารหลังเล็กๆที่อยู่ตรงหน้า เหมยกวนจือก็อดหัวเราะไม่ได้ แล้วพูดเบาๆว่าพวกเราเจอกันครั้งแรกที่ไหน ถังซานพยักหน้าและบอกว่าข้าจะไม่มีวันลืมเหตุการณ์ในตอนนั้น เจ้ารู้อะไรไหม ตอนที่ข้าได้เห็นเจ้าเป็นครั้งแรก ความคิดแรกของข้าคือ ขอบคุณเจตจำนงของจักรวาล ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ในที่สุดข้าก็หาเจ้าเจอ ข้าลงมาเกิดใหม่ ตามรอยประทับชีวิตในการเกิดใหม่ของเจ้า เมื่อข้ามาเกิดใหม่บนโลกนี้ มันก็เป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด แม้ว่าข้าจะมีสติอยู่มาก แต่ในตอนนั้นสภาพร่างกายอ่อนแอเกินไป เป็นแค่ทารกตัวเล็กๆ และที่สำคัญยังเกิดในเผ่าพันธุ์มนุษย์ ที่มักจะถูกจับไปเป็นอาหาร ข้าต้องเผชิญกับความเป็นความตาย จึงไม่มั่นใจว่าเจ้าจะมีชีวิตอยู่บนโลกที่อันตรายเช่นนี้ได้หรือไม่ แล้วจะหาเจ้าพบไหม ในขณะที่ถังซานพูด แม้ว่าจะดูสงบ แต่เหมยกงจือก็สัมผัสได้ถึงอันตรายและความเจ็บปวดที่เขาต้องเผชิญในเวลานั้นได้อย่างชัดเจน เขามาจากโลกอื่นที่มีฐานะเป็นราชันเทพ มาที่นี่เพื่อตามหานาง ขณะที่คิดก็โน้มตัวเข้าไปในอ้อมแขนและกอดถังซานแน่น ถังซานกล่าวต่อไปว่าในตอนนั้นข้าเกลียดโลกใบนี้ได้สาบานกับตัวเองไว้ว่าหากข้าหาเจ้าไม่พบหรือเจ้าถูกฆ่าตายหลังจากที่ข้าฟื้นพลังในชาติก่อนกลับมาแม้ว่ามันจะเสี่ยงที่จะถูกลงโทษจากกฎของจักรวาลแต่โลกนี้จะต้องถูกทำลายจนกระทั่งวันที่ข้าได้พบเจ้าเป็นครั้งแรกข้าก็ชอบโลกนี้ขึ้นมาตั้งแต่นั้นมาความคิดด้านลบทั้งหมดก็หายไป ด้วยรูปลักษณ์ของเจ้าในที่สุดก็หาเจ้าพบมันไม่มีอะไรสวยงามไปมากกว่านี้ข้าแค่อยากปกป้องเจ้าอยู่เคียงข้างเจ้ารอคอยวันที่เราจะได้อยู่ด้วยกันและในที่สุดข้าก็ทำสำเร็จขอบคุณที่ไม่ทิ้งข้า เหม่ยกงจื่อเงยหน้าขึ้นแล้วหอมแก้มถังซานเบาๆก่อนจะพูดว่าเจ้าคนฉลาดน้อยเจ้ารู้อะไรไหมตอนที่เจ้าบอกข้าเกี่ยวกับเรื่องราวในชาติก่อนเป็นครั้งแรกหัวใจของข้าก็เต็มไปด้วยการปฏิเสธข้าคิดอยู่ครู่หนึ่งว่าเจ้าไม่ได้รักข้าเพียงเพราะตาประทับชีวิตของการกลับชาติมาเกิดใหม่ของข้า ถังซานพูดด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวว่านี่คือสิ่งที่ทำให้ข้ากังวลใจมากที่สุดเช่นกัน เหม่ยกงจือกล่าวว่าแต่แล้วข้าก็พบว่าเจ้าไม่ใช่คนแบบนั้นเจ้าไม่เคยคิดที่จะบอกข้าทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องราวในชาติก่อนและเจ้ายังบอกอีกว่าอย่าให้ข้ามีชีวิตใหม่บนโลกนี้ เจ้าต้องการให้เราได้อยู่ด้วยกันข้าขอโทษที่ข้าไม่สนใจในตอนนั้นต่อมาก็พบว่าเจ้ามักจะคอยอยู่เคียงข้างข้าคอยปกป้องข้า และทุกครั้งที่มีเจ้าอยู่เคียงข้างข้าก็รู้สึกว่าไม่มีอุปสรรคใดอีกต่อไปทุกอย่างจะง่ายขึ้นมา มันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขแต่เมื่อเจ้าจากข้าไป ข้าก็รู้สึกว่าโลกทั้งใบดูเหมือนจะอยู่ตรงข้ามกับข้าตอนนั้นข้าถึงได้รู้ว่าตัวเองได้ตกหลุมรักเจ้าแล้วจริงๆมันคือความรักของข้าบนโลกนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับเรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นรอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆสามารถกดรับชมผู้ที่ใช้ดีเห็นผลได้จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
มีใครชอบใช้ยาสีฟันสมุนไพรแบบเราไหมคะ เราแนะนำตัวนี้เลยค่ะ น้องเขาเป็นยาสีฟันของพระจันทร์ยิ้ม อยากบอกว่าเขามีสารสกัดจากสมุนไพรรวมถึง 20 ชนิดเลยนะคะ เนื้อของเขาจะเข้มข้นไม่ผสมแป้งด้วยนะคะ และปริมาณที่ใช้เท่ากับเมล็ดข้าวโพดเลยค่ะ จะบอกว่าเรานะคะเป็นคนที่ชอบกินชาเขียวบ่อยมาก และชาเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ฟันมีคราบเหลือง แต่พอใช้น้องไปนานๆ ก็คือเราจะรู้สึกได้เลยว่าน้องช่วยลดคราบชากาแฟนะคะทำให้ฟันขาวสะอาดและไม่แสบปากด้วย แถมยังทำให้ลมหายใจหอมสดชื่น โดยเฉพาะตอนใส่แมส ไม่มีปัญหากลิ่นปากมากวนใจแน่นอนค่ะ อย่าลืมไปลองกันเยอะๆนะคะ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ